สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาลองบดกาแฟแม่สรวยจากเชียงรายกันค่ะ ขั้นแรกนำเครื่องบดวางบนเครื่องชั่ง และกดที่แทเพื่อตั้งค่า ให้น้ำหนักของที่ชั่งกลายเป็นศูนย์ จากนั้นจึงใส่เมล็ดกาแฟเข้าไป วันนี้เราจะทำการบดกาแฟ 40 กรัมสำหรับกาแฟ 2 ที่ เครื่องบดที่เราใช้คือยี่ห้อ Comadente รุ่น C40 สามารถปรับระดับการบดได้ถึง 40 คลิก วันนี้เราบดที่ระดับ 25 คลิก กาแฟบดที่ได้จะมีขนาดเท่ากับเม็ดน้ำตาลทรายแดง ซึ่งเป็นขนาดที่พอเหมาะพอดีสำหรับการดริปกาแฟ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ